รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
และนี่คือความสนุกแบบต่อเนื่องกับเกมแจกรถขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกมแจกรถซัมเมอร์
Mitsubishi Mirage Special Edition ขับขี่คล่องตัวไม่ว่าทางไหนชีวิตก็ไปได้คุ้มกว่า เมื่อวานเจอกับคำถามเกี่ยวกับภาพยนตร์ไป คงจะพอเดากันได้บ้าง แต่กุญแจที่เหลือแค่ 3 ดอกนี้ก็ต้องมาลุ้นต่อว่า จะส่งพวกเขาไปถึงฝันหรือไม่ ตามไปดูกันต่อได้เลยค่ะ
และคำถามข้อนี้นะครับถามว่าหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์มีจำนวนภาคนะครับมีจำนวนภาคมากกว่า
การแล้ว
Jurassic Park ใช่หรือมั่วครับ
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่
โอเค
ชัวร์เปล่าชัวร์เปล่า
ต้องอันนี้หนึ่งใช่ไหม
แฮร์รี่ใช่ไหม
แฮร์รี่พอตเตอร์กับ Jurassic Park ใช่ใช่ต้องแบ่งอย่างนี้
เราเทไม่ได้เนาะ
ใช่สิใช่ใช่
ถูกต้อง มั่นใจข้อไหนเทข้อนั้น
ใช่
โอเคทำไมถึงมั่นใจว่าใช่สิริดูแบบมั่นใจเขาวางเลยนะอันเนี้ย
เพราะว่าดู
เพราะเราดูมาจริงเพราะจำได้ว่าเหมือนเข้าโรงแบบแฮร์รี่บ่อยกว่าใช่ไหม
ใช่ดูจริง ใช่ค่ะเหมือน Jurassic Park มีประมาณ3ภาคปะถ้าอันแรก
ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันมาถามอะไรพี่แล้ว
หลอกถาม
เราตกหล่นหรือเปล่าเราไม่ได้ตามข่าวหรือเปล่า
เอาพูดทำให้ไม่มั่นใจแล้ว
อันนี้พี่ก็ไม่รู้นะเพราะพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ตามไม่ครบเหมือนกันเอาละครับมาดูเฉลยกันดีกว่า <laughs> ตากล้องเรายิ้มน้อยยิ้มใหญ่ไม่รู้อารมณ์ดีอะไรกันมานะครับวันนี้คำถามข้อนี้นะครับที่ถามว่าหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์มีจำนวนภาคมากกว่า Jurassic Park เป็นคำตอบที่
ถูก ถูกแน่ๆต้องถูก
ต้องถูกแล้ว
แหมพูดแหละต้องถูกแน่ๆถูกแน่ๆไม่ได้ดูสักเรื่อง ถูกหรือไม่ใช่หรือมั่วคำตอบนี้เป็นคำตอบที่
ถูก ต้องถูกแล้ว ถูก ถูก
ถูกต้องใช่ครับผม
รู้ดูจริง
รู้จริงอันนี้รู้จริงเพราะฉะนั้นเก็บกุญแจไปก่อนหนึ่งดอกครับผมสำหรับหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยมีทั้งหมด8ภาคด้วยกันเยอะมากเยอะกว่าที่เราเมื่อกี้เราคิดว่ามี7แต่ก็มี8เลยนะ
ใช่
ส่วน Jurassic Park เนี่ยมีทั้งหมด5ภาคครับผมก็จริงๆเป็นหนังแฟรนไชส์ที่โอ้มีหลายภาคพอๆกันทั้งคู่แหละ
ภาคเก่าภาคใหม่
ภาคเก่าทั้งหมดอะไรเยอะแยะใช่พี่ก็ดูหมด
หนูดูหมด ตัวจริง
จริง
ชอบ
จริง
ลองไปดูสนุกนะอันนี้ฝากพี่มูหลานจะได้ไปคุยกับอเล็กซิสได้ และอเล็กซิสขี้โม้เหมือนกันเนอะ
ใช่เขาขี้โม้ใช่ไหม
ไปโม้
โมมาก
หนูก็รู้สึกเหมือนกัน
<laughs> หยอกนะอเล็กซิสดูอยู่พี่หยอกเล่น
สำหรับภาพยนตร์แนวเวทมนต์แฟนตาซีอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เห็นกันมาตั้งแต่เป็นพ่อมดน้อยวัยละอ่อน จนโตเป็นหนุ่มหล่อมาดแมนนี้ ก็มีให้ติดตามชมกันมาถึง 8 ภาค ตั้งแต่ปี 2001 ถึง 2011 เรียกได้ว่าดูพัฒนาการความหล่อของพ่อหนุ่มแฮร์รี่กันจนตาแฉะเลยละค่ะ ส่วนอีกหนึ่งภาพยนตร์มหากาพย์ภาคต่ออย่าง Jurassic Park กับจุดเริ่มต้นการปลุกโลกดึกดำบรรพ์ให้มีชีวิตอีกครั้ง จนเกิดเป็นเรื่องราวต่างๆ มากมายให้ได้ติดตามกัน ก็มีภาคต่อกันมาถึง 5 ภาคแล้ว ตั้งแต่ปี 1993 ถึง 2015 แต่ก็ยังไม่ถือเป็นที่สิ้นสุด เพราะยังมีทิ้งท้ายให้ได้ติดตามในอนาคตอยู่เรื่อยๆ แบบไม่รู้จุดจบเลยละค่ะ
อ่ะงั้นเราไปต่อกันในข้อต่อไปเลยดีกว่ากับคำถามข้อที่ 4 ครับ สำหรับคำถามข้อที่ 4 นี้นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจังหวัดหนึ่งในประเทศไทยของเรา
จังหวัดอะไรดี
รู้จัก
นั่นสิ
จังหวัดแม่ฮ่องสอนใช่ไหมครับ
รู้จัก
เคยไปเที่ยวกันไหม
เคย
เฮ้ยเคยไปเที่ยวทั้งคู่เลย
เคย
ใช่
ใช่
แล้วจังหวัดแม่ฮ่องสอนตอนที่เราไปนี่เรามีความประทับใจอะไรบ้างหรือว่าเรามีภาพจำยังไงกับจังหวัดแม่ฮ่องสอน
โอ้ยนานแล้วอ่ะหนูอะ
ถ้าจำเหรอของหนูน่าจะ
ตั้งแต่เด็กแล้วออกไปตั้งแต่เด็กใช่ไหม
ใช่
ปลายอะค่ะขึ้นไป
ใช่
ขึ้นไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับมันบรรยากาศเป็นยังไงที่นู่น
ธรรมชาติสวยๆแล้วก็อากาศเย็นใช
อากาศเย็นๆอะไรแบบนี้เราจะคิดถึงอากาศเย็นความเป็นธรรมชาติ
่ แล้วก็โค้งเยอะหรือเปล่า
โค้งเยอะ
ใช่โค้งเยอะโค้งเยอะ
อ่า
ภูเขาเยอะ
ขึ้นไปเนี่ยเอาคนเมารถเนี่ยออกกันหลายคนแล้วนะใช่ไหมอ่ะแล้วคำถามข้อนี้นะครับถามเลยดีกว่าว่า
อ่า
เมืองในหมอกดอกไม้งามนะครับคือฉายาของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ใช่หรือมั่วครับ
ใช่ปะวะ
มั่นใจข้อไหนเทได้เลยนะครับถ้าไม่มั่นใจกระจายคำตอบได้
เอาไงหนูสองสองไหม
เมืองในหมอกดอกไม้งาม
ไม่แน่ใจ
โอเคโอเค
ว่า
โอเค ถ้ามั่นใจก็ไปได้เลยนะแล้วแต่
ว่าใช่ไหม นี่ล่ะ
โอเคตอนนี้เปลี่ยนไม่ได้แล้วเมื่อกี้มู่หลานเหมือนจะมีอะไรแวบเข้ามาในหัวเหมือนจะเปลี่ยนมาใช่
อ่าโอเค เออ
ใช่อ่ะ
ทำไมถึงคิดว่าอันนี้น่าจะใช่
อืตอนเด็กๆหนูเคยไปเที่ยวอ่ะคือเมืองในหมอกอ่ะหนูมั่นใจแหละว่า
เพราะหมอกเยอะจริง
ใช่ใช่แต่ว่าดอกไม้งามเมื่อกี้แบบขึ้นมาว่าตอนเด็กอ่ะเคยไปเที่ยวเหมือนมันเป็นสวนดอกไม้ที่แม่ฮ่องสอนแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าแบบจะเป็นแบบคติของจังหวัดเขาเลยหรือเปล่า
อ๋อเพราะจริงๆหลายจังหวัดเขาก็มีดอกไม้งามเหมือนกันนะใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขากระจายคำตอบกันแบบนี้ มันจะไปออกข้อไหนกันนะครับ และสำหรับคำถามข้อที่4นะครับเมืองในหมอกดอกไม้งามคือฉายาของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นคำตอบที่
ไม่มีเสียงเพราะว่าแบ่ง
<laughs> แชร์ 50
ยังไงก็ได้แล้วค่ะตอนนี้
<laughs> ใช่
50 เอ้าใช่หรือมั่วเป็นคำตอบที่
ใช่หรือมั่ว
มั่วครับ
อ้าวเฮ้ย
ไม่ใช่นะครับ
เชียงใหม่ปะเชียงใหม่เชียงใหม่ใช่
ผิด จริงๆเนี่ยเมืองในหมอกดอกไม้งามไม่ใช่เชียงใหม่ด้วยเป็นของจังหวัดยะลา
เชียงราย อุ้ย
คนละคนคือ
คนละทิศกัน
ไม่รู้
คนละ
เลย
เลยอ่ะ
ทิศคนละฝั่งกันเลยคือตามคำขวัญประจำจังหวัดยะลานะครับก็คือเมืองในหมอกดอกไม้งามใต้สุดสยามเมืองงามชายแดน แต่ถ้าพูดถึงดอกไม้งามจริงๆแล้วก็งามหลายจังหวัดแหละเราเป็นเมืองที่แบบดินดีอากาศดีถึงจะร้อนแต่ว่าปลูกอะไรก็ขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ
ใช่ค่ะ เก็บค่ะ
เก็บไปอีกหนึ่งดอกจ้
อุ้ยเกือบแล้ว
เกือบแล้วดี
า
เกือบไป
นะ
เก็บแล้ว
โอ้
ถ้าเอะใจเมื่อกี้คือกลับบ้านแล้ว
เออไม่ใช่
เก็บไปแล้วนะตอนนี้เหลือแค่ดอกเดียว
ดอกเดียวแล้ว
และเป็นหมายเลข12ด้วย
แหมได้ยินฉายาเมืองในหมอกดอกไม้งาม ใครๆก็ต้องคิดว่าเป็นฉายาของจังหวัดแถบภาคเหนือใช่ไหมล่ะคะ เพราะเนื่องจากทัศนียภาพและภูมิประเทศที่กล่าวมา ก็ช่างตรงกับจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่นับได้ว่าเป็นสุดยอดเมืองท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่โดดเด่นด้วยสภาพภูมิประเทศซะเหลือเกิน ใครจะคิดว่าความจริงแล้วฉายานี้จะเป็นฉายาของจังหวัดทางภาคใต้อย่างจังหวัดยะลา ซึ่งฉายานี้มีที่มาจากคำขวัญประจำจังหวัดยะลา นั่นคือ เมืองในหมอก ดอกไม้งาม ใต้สุดสยาม เมืองงามชายแดนนั่นเองค่ะ ส่วนฉายาที่แท้จริงของจังหวัดแม่ฮ่องสอนคือ เมืองสามหมอกนั่นเองค่ะ
ตอนนี้ผ่านไปแล้ว4ข้อมาถึงคำถามข้อที่5และสำหรับข้อที่5นี้นะครับถ้ามู่หลานและสิริสามารถผ่านไปได้และยังเหลือกุญแจอยู่รับไปเลยนะครับผมแว่นเด็ก Fun Glasses ไปเลยเพราะนั้นผ่านไปให้ได้นะข้อนี้และผ่านไปให้ได้ถึงรถเลยพี่เป็นกำลังใจให้
ได้ค่ะ ค่ะ
เอาละครับตอนนี้มาถึงคำถามข้อที่5เราจะมาพูดถึงเรื่อง IG กันดีกว่าเล่นบ่อยขนาดไหนมู่หลานกับสิริ
บ่อยขนาดไหน
อืม
เล่นทุกวันอ่ะเราเล่นทุก
ก็ทุกวันค่ะ
เลื่อนเลื่อนทุกวัน
วันอยู่แล้ว ก็คือว่างเมื่อไหร่เราก็ต้องเปิดนะต้องรูดอ่ะมันมีใครอัปเดตอะไรขึ้นมาไหมดู
ใช่
story ดูอะไรแบบนี้ได้ตามแพทณปภาไหม
อุ้ย
ตามค่ะ
ได้ตามมูหลานตามอยู่ใช่ไหมครับแล้วมีใครตามมากกี้ราศีไหม
<laughs> หนูไม่ค่อยได้ตาม มัน
เพราะบางทีเราตามเยอะบางทีลืมเหมือนกันเนาะสองคนนี้จริงๆก็ต้องถือว่ามีคนตามเยอะด้วยกันทั้งคู่นะครับแล้วก็เวลาเราเล่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะดูเนี่ยแพทก็จะชอบมีโชว์อะไรบ่อยๆใน
ใช่ใช่ค่ะ
IG ถ้าดูแล้วก็เพลินมากมากกี้ก็จะเอารูปลูกมาโชว์รีวิวกับคุณป๊อกอะไรแบบนี้ก็สนุกสนานกันไปและสำหรับคำถามของเราในข้อนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ลุ้นเลย
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ IG ของสองคนนี้เนี่ยแหละ
ยอดฟอลเหรอ
โอ้ย
คำถามข้อนี้ถามว่า
เฮ้ย
Instagram ของแพทณปภา
ล้านอ่ะคือมูก็จำได้ว่าแพทอะเยอะ
มีจำนวนผู้ติดตามมากกว่ามากกี้ราศี
แต่มูไม่รู้ว่ามาเยอะกว่าไหม
ใช่หรือมั่ว
มูว่าใช่
ดอกเดียวครับ
ใช่แล้วกันเพราะว่ามูเอะใจว่า
ผิดกลับบ้านเลย
เอ้ยแพทฟอลเยอะ
พอแพทคนดูเยอะ
ผิดกลับบ้านเลย
ไม่เก่าค่ะเราไม่เก่า
ดีๆนะเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
ชัวร์นะ สิริมูหลานเอาจะยังไงยังไง
ใช่ค่ะ
อยู่ฝั่งนี้แหละ
ไม่ได้แล้วเปลี่ยนไม่ได้แล้วเลือกว่าใช่เพราะอาจจะต่างกันนิดเดียวก็ได้ใช่ไหมล่ะเอาละครับเรามาดูเฉลยข้อนี้กันดีกว่านะครับ
ใช่
Instagram ของแพทณปภานะครับมีจำนวนผู้ติดตามมากกว่ามากกี้ราศีเป็นคำตอบ ที่
ใช่
ใช
ผิดก่ลับบ้านเลยนะครับผิดสองสาวกลับบ้านเลยนะครับ
ต้องใช่แล้ว ไม่กลับค่ะ
เป็นคำตอบที่
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ ใช่
ใช่ครับ ไม่น่าเชื่อนะฮะแพทเนี่ยมียอด follower นะฮะทั้งหมด 8.8 ล้านคนในขณะที่มากกี้มีผู้ติดตามทั้งหมด 8.2 ล้านคนครับ
เฉียดนิดเดียว
เกือบไปแล้ว
ต่างกันแค่หลักแสนเท่านั้นเองจริงๆคือเยอะทั้งคู่
นางเอกสาวสวยอารมณ์ดีอย่างแพทณปภาที่ใครเห็นต่างก็ต้องตกหลุมรักให้กับความเฮฮาและความมีเสน่ห์ดึงดูด บวกกับความน่ารักทะเล้นของน้องเรซซิ่งลูกชายหัวแก้วหัวแหวนทำให้ในอินสตาแกรมของสาวแพทมีผู้ติดตามมากถึง8,700,000 คนเลยทีเดียวค่ะ ส่วนอีกหนึ่งดาราสาวสวยอย่างสาวมากกี้ราศีคุณแม่ของน้องมิก้ามิย่าทายาทเซ็นทรัลก็มีผู้ติดตามในอินสตาแกรมอยู่ไม่น้อยที่8,200,000 คนเลยล่ะค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 5 ข้อนะครับ ผ่านข้อนี้ไปได้และยังเหลือกุญแจอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น 2 คนรับแว่นเด็ก Fun Glasses ไปเลย ถือว่าผ่านโค้งแรกไปแล้ว
ค่ะ
กำลังจะมาถึงครึ่งทางตอนนี้มาถึงคำถามข้อที่ 6 ครับ และสำหรับคำถามข้อนี้เป็นคำถามสังคมศึกษาครับ เป็นเรื่องราวของประเทศจีนครับ
ค่ะ
ค่ะ
เคยมีโอกาสได้ไปเที่ยวเมืองจีนไหม
เคยไปหนึ่งครั้ง
อืม หนูไม่เคย
อ๋อมู่หลานเคยไป
ใช่
มู่หลานมาจากเขาเป็นตำนานมาจากประเทศจีนนะใช่ไหมเราก็ต้องกลับไปบ้านเหรอ <laughs> กลับไปบ้านตอนมู่หลานไปมู่หลานไปเที่ยวเมืองอะไรครับ
กลับไปบ้าน
ตอนนั้นไปเซินเจิ้นค่ะ
น่า
ได้ของกลับมาเต็มเลยล้อเล่นไม่
ไปซื้อของใช่ไหมไปซื้อของ
ตอนนั้นไปฮ่องกงก็เลย
อ๋อต่อไปมันติดกันมันไปได้ง่าย
เฉียวเฉียวไปนิดนึงใช่ ค่ะ
ๆนะครับ เรื่องที่พี่จะถามเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเมืองเมืองหนึ่งของประเทศจีน รู้เรื่องราวของประเทศจีนพอสมควรไหมพอจะรู้ไหมว่าความเป็นมาเป็นไปเอาง่ายๆอ่ะประเทศจีน
อืม อาจจะรู้ภาพโดยรวมค่ะแต่ว่าถ้าเจาะเป็นเมืองหนูไม่แน่ใจ
ภาพโดยรวม อาจจะไม่แน่ใจใช่ไหมครับ
ใช่
เรื่องที่จะถามเนี่ยเป็นเรื่องของเซี่ยงไฮ้ ไม่เคยไปเซี่ยงไฮ้ด้วย
ขนมใช่ไหมคะ
เซี่ยงไฮ้เวเฟอร์แล้วกันไม่ใช่เวเฟอร์ที่เราพูดถึงเมืองที่ประเทศจีน
ใช่ อ๋อ
ตลกนะเราแต่มู่หลาน คำถามของเราฟังดีๆนะมู่หลานสิริครับกุญแจมีดอกเดียวจะพลาดอีกไม่ได้เลยนะครับคำถามข้อที่ 6 ถามว่า เมืองหลวงของประเทศจีน คือเซี่ยงไฮ้ ใช่หรือมั่วครับ
ใช่ปะมั่ว
ปักกิ่งปะ
เออ
แน่ใจหรือเปล่า คิดดีๆนะ
แน่ใจ แน่ใจค่ะ
เมืองจีนเมืองอะไรเป็นเมืองหลวงครับ
หรือว่าเขาเปลี่ยนกันแล้วเมื่อวานนี้หรือเปล่า
ดีๆนะ ไม่งั้นกลับบ้านนะ
เปลี่ยนเปล่า
จบแล้วครับตอนนี้ไม่สามารถเปลี่ยนอะไรอีกได้แล้ว ถ้าคิดว่าไม่ใช่ตอบมั่วอย่างนี้คิดว่าเมืองอะไรที่เป็นเมืองหลวงของเขา
ปักกิ่งค่ะเป่ยจิง
เราได้ยินบ่อยๆได้ยินบ่อยๆแหมนี่เขา
อ่า
ไม่
ข้อมูลเขาแน่น
รู้ชื่อ
หนูเคยทำ present เกี่ยวกับเมืองประเทศจีนนะคะ
อ๋อก็เลยคุ้นว่าเราพูดถึงกิ่งบ่อยเหมือนกันแต่ก็ไม่
ใช่
100% ใช่ไหม
เอ๊ะใช่สิ ยังไงเลย
<laughs> ยังไงดียังไงดีคุณผู้ชมครับเรามาดูเฉลยกันเลยดีกว่าคำถามข้อนี้นะครับเมืองหลวงของประเทศจีนคือเซี่ยงไฮ้เป็นคำตอบที่
มั่ว
มั่วค่ะ
มั่ว มั่วแน่ๆมั่วแน่ๆ
มั่วอยู่แล้ว หรือเปล่า
ผิดกลับบ้านเลยนะครับ
อุ้ย
อ้าวแย่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มั่วครับ
เย้
เก่งมาก
มีดอกเดียวไปได้ไกลอยู่
เก่งมากเก่งมากไม่น่าเชื่อว่าจะมากันได้ไกลขนาดนี้นะครับผม
ถึงจะไม่ดูหนังแต่ก็
ได้อยู่
ใช่ เมืองหลวงเขาคือปักกิ่งจริงๆเก่งมากมู่หลานเพราะฉะนั้นดอกสุดท้ายนี้ก็ยังคงเก็บไว้ได
พี่เชอรี่
้ คือตอนนี้ไม่ว่าจะไขรถได้หรือเปล่าแต่นำอเล็กซิสแล้วนะ
นำทางมาแล้ว
นำแล้วใช่ไหม
จริงเหรอ
นำอเล็กซิสแล้วนำอเล็กซิสไปแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาต่อดีกว่าพร้อมจะไปต่อกันไหม
พร้อม
พร้อมค่ะ
เราผ่านครึ่งทางแรกมาแล้วนะครับมาต่อในคำถามข้อที่7ครับ
ค่ะ
และคำถามข้อนี้นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตึกในกรุงเทพ
ตึกอะไร
ปกติเวลาเราขับรถเนี่ยเราชอบมองข้างทางไหมชอบดูตึกสวยๆตึกสูงๆในกรุงเทพไหม
ก็ชอบนะ
เนอะเวลากลางวันก็สวยกลางคืนบางทีเราไปนั่งอยู่ตามแบบดาดฟ้าไฟประดับมันก็สวยดี
ชอบ มีไฟ
ค่ะ
ชอบเป็นพวก landscape อะไรพวกนี้เหมือนกันใช่ไหมฮะคำถามของเราเนี่ยมันก็เกี่ยวกับตึกพวกนี้แหละในเมืองไทย
ตายแล้ว
เคยสังเกตไหมว่าตึกไหนมันสูงขนาดไหนตึกไหนมันลักษณะเป็นยังไงรู้จักตึกมหานครไหม เขาเพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนี้เองที่เขาบอกว่าเป็นตึกที่ใหม่เอี่ยมเลย
อยู่
ค่ะ
แล้วก็มีทั้ง office building มีทั้งที่พักมีอะไรแบบนี้เคยได้ยินอยู่ใช่ไหมครับ
เคยได้ยิน
คำถามข้อนี้เกี่ยวกับตึกมหานครนะครับคำถามถามว่าตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทย คือตึกมหานคร ใช่
ใช่
หรือมั่ว
ไม่น่าใช่
เลือกครับ
มั่ว มั่วแล้วกันไม่น่าใช่
ข้อนี้ให้พี่สิริเลยค่ะ
ไม่น่าใช่นะ
พี่สิริเลือกเองเลยนะครับพี่สิริเปลี่ยนใจเปล่าใช่หรือมั่วเปลี่ยนใจไหม
มั่วแหละต้องมั่วแหละ
มั่นใจเหรอเปลี่ยนได้อยู่นะไม่ทันแล้วเปลี่ยนไม่ได้แล้วถ้าพี่สิริคิดว่ามั่วเรามาดูคำตอบกันนะครับ
เพราะ
มาดูคำตอบข้อนี้กันคุณผู้ชมครับตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยคือตึกมหานครเป็นคำตอบที่
มั่วมั่ว
ถ้าออกว่าใช่สองสาวกลับบ้านเลยนะครับเป็นคำตอบที่
อยากกลับยัง
ยัง มั่ว
มั่วค่ะ
มั่วมั่วต้องมั่วแน่ๆ
มั่วเหอะ
มั่วมั่ว
มั่วครับ เก่งมากให้คำอธิบายเพิ่มเติมนะครับตึกมหานครเนี่ย ไม่ใช่ตึกที่สูงที่สุดนะครับตึกที่สูงที่สุดก็คือ Magnolia Waterfront Residences at Icon Siam สูงถึง 317.95 เมตรมีทั้งหมด 70 ชั้นส่วนตึกมหานครเนี่ยใกล้เคียงนะครับสูง 314 เมตรห่างกันเพียงแค่ 3 เมตรเท่านั้นเอง
ตึกมหานครเป็นตึกระฟ้ารูปทรงสวยงามที่เคยเป็นอาคารที่สูงที่สุดในประเทศไทย ตั้งแต่ปี 2559 ถึง 2561 ณ ความสูง 314 เมตร กับจำนวน 78 ชั้น ด้วยการออกแบบเฉพาะเพื่อเติมเต็มเส้นขอบฟ้าของเมือง และเพื่อเป็นอาคารสถาปัตยกรรมอันโดดเด่นของกรุงเทพ ก่อนที่จะถูกโค่นสถิติด้วยตึกที่มีความสูงกว่าเกือบ 4 เมตร นั่นคือตึก Magnolia Waterfront Residences at Icon Siam คอนโดมิเนียมระดับ Super Luxury และความสูง 70 ชั้น หรือ 317.95 เมตรค่ะ
เก่งมากเพราะฉะนั้นนะครับผ่านข้อ 7ไปได้ยัง
โอ้ยไปไกลมากอ่ะ
เก็บนะฮะกุญแจรถได้อีก1ดอก ยังเหลืออยู่1ดอกเอาละครับมาถึงคำถามข้อที่8เลยดีกว่าสำหรับคำถามข้อที่8นี้นะครับมันจะเป็นเรื่องของนามสกุลแหละ อย่างเมืองไทยของเราเนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมือนเมืองนอกเราจะมีนามสกุลที่แตกต่างกันออกไปเยอะแยะมากมายมันจะไม่ค่อยซ้ำกันแต่สังเกตไหมว่าฝรั่งเนี่ยบางทีนามสกุลหรือชื่อเขาซ้ำกันบ่อย เห็นไหมบางทีชื่อเอามาจากเซนต์เอามาจากเขาเรียกว่านักบุญต่างๆเพราะฉะนั้นฝรั่งก็จะมีชื่อซ้ำๆเดวิดทอมเทอมอะไรอย่างนี้แต่ที่เราจะถามไม่ใช่ฝั่งยุโรปไม่ใช่ฝั่งตะวันตกครับ
ใช่ ไทย
แต่อยู่ในฝั่งเอเชียของเรานี่แหละนะครับก็คือเคยได้ยินนะฮะนามสกุลที่เรียกว่าเหงียนไหม
เหนียน
เหงียนพี่ต้องพยายามออกเสียงข้อดีมากๆพี่กลัวมันเพี้ยนเหมือนกัน
เหนียง
ไม่ใช่เหนียงนะไม่ใช่เหนียงตรงนี้นะ
เหนียง เหนียง
เหงียนเหงียนนะ
เหนียนเหนียง
เคยได้ยินไหมเหงียนเนี่ย
เหนียน
น่าจะเป็น คนที่มาจากประเทศอะไร
ถ้าคิดตอนนี้ก็น่าจะจีนนะคะ
เหงียนเนี่ยเป็นนามสกุลของคนเวียดนาม
อ่า
อืม
มีนักบอลชื่อเหงียนทิปปิทวีอะไรอย่างเงี้ยเขามีเหงียนจริงเหงียนเขาเยอะมากเขาเหงียนมากอ่ะตรงนู้นอย่าพูดเลย
เขานี่
ที่นู่นเขามีหลายเหงียนมากคือเป็นนามสกุลฮิตอ่ะนะครับและเคยได้ยินนามสกุลว่าคิมไหม
อ่า คิม
คิม
คิมเหมือนที่เราดูเลขาคิมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เกาหลีก็เยอะเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
คำถามของเราอยู่กับ2นามสกุลนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ และคำถามข้อที่8นะครับถามว่า คนทั่วโลกใช้นามสกุลเหงียนมากกว่าคิมใช่หรือมั่วครับ กุญแจดอกสุดท้ายเลือกดีๆนะครับ
ที่มึงบอกว่า คำว่าคิมเออ
ใช่ก็ได้อ่ะใช่ก็ได้
ตัดสินใจผิด
ถ้าไม่ใช่กลับบ้านเนาะไม่เป็นไรเนาะ
จบเลยนะฮะ
ไม่เป็นไร
ยังเปลี่ยนได้นะตอนนี้ยังเปลี่ยนได้นะ โอเค
อ่า
เท่าที่ฟังดูวิเคราะห์กันเนี่ยเหมือนจะไปทางคิมเหมือนจะตอบว่ามั่วนะทำไมถึงคิดว่าเหงียนมากกว่าคิม
เอาในมุมหนูนะคะมุมหนูก็คือเหมือนแบบว่าคำว่าคิมอะค่ะมันดูแบบ
ครับ
น่ารัก
ใช่มันดูน่ารักแล้วมันดูใช้ในประเทศเกาหลีซึ่งคนไทยอะชอบติดตามประเทศเกาหลีก็เลยแบบถูกพูดถึงบ่อย
ครับ เลยคุ้นหู
ใช่เลยคุ้นหูแต่ว่าเหนียนอะอาจจะเยอะกว่าก็ได้แต่เราแค่ไม่คุ้น
มาดูคำตอบในข้อนี้กันดีกว่าคนทั่วโลกใช้นามสกุลเหงียนมากกว่าคิมเป็นคำตอบที่
ใช่
ใช่ใช่ต้องใช่
ถ้าออกมั่วแล้วเขากลับบ้านกันทันทีเลยครับเป็นคำตอบที่
ใช่ต้องใช่แล้วแหละใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ต้องใช่ ใช่ไหม
ใช่ครับ เก่งมากพี่คิดว่าข้อนี้กลับบ้านแน่ๆต้องตอบคิมแน่ๆเลย
เราเหนียวนิดนึง
อ่ะมาฟังคำอธิบายกันหน่อยนะครับนามสกุลเหงียนเนี่ยใช้กันทั้งหมด38ล้านคนในขณะที่คิมเนี่ยใช้เพียง 10.7 ล้านคนคือจริงคิมก็เยอะแล้วแต่เหงียนนะเยอะกว่า
ต่างค่อนข้างเยอะ
20 ล้านเลย
ใช่เป็นเท่าเลย
คือใช้เยอะจริงแต่ว่าอย่างที่มู่หลานบอกบางทีเราอาจจะไม่คุ้นหูนั่นแหละเพราะเรารับวัฒนธรรมจากเกาหลีมาเยอะ
ใช่ เกาหลีมามากกว่าใช่
นะครับเพราะฉะนั้นกุญแจดอกนี้ยังคงเก็บไว้ได้เก่งมาก
มาใกล้มากอ่ะ
เก่งมากอ่ะดอกเดียวโอ้โห
ถึงจะไม่ดูหนังแต่ก็
เอ
ไปได้ไปได้สุดยอดมากหนู
เหงียนเป็นชื่อของราชวงศ์สุดท้ายของประเทศเวียดนาม โดยเริ่มมาตั้งแต่ปีคศ 1232 หรือเกือบ 790 ปีมาแล้ว ซึ่งในปัจจุบันมีคนทั่วโลกที่ใช้นามสกุลนี้กว่า 38 ล้านคน ในขณะที่นามสกุลที่เรามักได้ยินบ่อยๆ จากประชาชนแดนกิมจิอย่างคิม มีคนใช้อยู่ประมาณ 10 ล้าน7แสนคน ซึ่งคำว่าคิมมีความหมายว่าทองคำ สืบทอดมาจากตระกูลที่ปกครองอาณาจักรชิลล่า อาณาจักรดั้งเดิมของเกาหลีมากกว่า 700 ปีค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นเราไปต่อกันเลยดีกว่ากับคำถามข้อที่ 9 ครับ สำหรับคำถามข้อนี้นะฮะมันเป็นเรื่องที่คนมนุษยชาติเนี่ยให้ความสำคัญมากๆ
นี่ก็ห้ามเหลิงนะก็ห้ามเหลิงนะ
มันเป็นเรื่องของการเหยียบดวงจันทร์ครั้งแรกครับ คนที่เหยียบดวงจันทร์คุ้นๆไหมว่าเขาเป็นใคร มันมีอาร์มอะไรนะคุ้นๆไหมอาร์มอะไร
อาร์มสตรอง
อาร์มสตรองนีลอาร์มสตรองนี่แหละไปเหยียบพื้นผิวบนดวงจันทร์มาแล้วนะครับ และคำถามข้อนี้จะถามว่า ก้าวแรกของนีลอาร์มสตรองที่เหยียบลงบนพื้นผิวของดวงจันทร์
ขาไหนเหรอ
คือเท้าขวา ใช่หรือมั่วครับ
เดี๋ยวเราถนัดข้างไหนเราต้องถนัดข้างนี้
คือเราถนัดขวาแล้วเขาล่ะแต่ว่าคนแบบฉลาดฉลาดเขาชอบถนัดซ้ายไง
อุ้ยเอาจริงเหรออุ้ยจะหมดเวลาแล้วเอาไงดี
เอาไม่รู้เร็วๆ
เอาหัวเรา
เอาไม่รู้ไม่รู้ เอาเลยครับตอบมาแล้วว่าที่ถามว่านีลอาร์มสตรองเหยียบดวงจันทร์ด้วยเท้าขวาใช่หรือมั่วตอบว่ามั่วเพราะอะไร
มั่วใช่ไหม
คือ sense หนูอะแบบว่าคนถนัดซ้ายแบบเขาก็จะอัจฉริยะ
ฉลาด
เขาจะมีความพิเศษ
ในรูปแบบหนึ่งใช่เขาอาจจะแบบเอาเท้าขวาหรือว่าอีกแง่หนึ่งก็คือแบบเอาเท้าขวาเหยียบบันไดเครื่องบินอยู่
เพราะ
อ๋อก็คือเอาเท้า
เรียกว่าอะไรอะจรวด
ข้างที่ถนัด
จรวดใช่แล้วก็ก้าว
ประคองก่อนแล้วลงนี่
แล้วค่อยลง
แม่เหตุผลเยอะจังเลยนะฮะแล้วตอบมาแล้วว่ามั่ว เรามาดูเฉลยกันเลยดีกว่า กับคำอธิบายที่เขาบอกเรามาแล้วนะครับก้าวแรกของนีลอาร์มสตรองที่เหยียบลงบนพื้นผิวของดวงจันทร์คือเท้าขวาเป็นคำตอบที่
มั่ว
มั่วค่ะ
มั่วต้องมั่ว
มั่วค่ะ
มั่วแน่ๆ
มั่วค่ะ
มั่ว มั่ว
แหมทำให้ลุ้นจนใจหายอีกแล้วค่ะ ข้อนี้ถ้าผิดก็ต้องกลับบ้านไปทันที คู่นี้จะทำได้หรือไม่ไปลุ้นกันต่อพรุ่งนี้นะคะ
GOBANANAS.